นี่ครับ ก็แฟนพันธุ์แท้โค้ชหลังแต่ไม่ใช่ชาญวิทย์นะฮะเอ่อเป็นไงครับวันนี้ อ้าว อ้าว มันมันเป็นยังไงอะฮะ
ผมไม่รู้ว่ามันจะเฝไม่เฝอ่ะ
ใครพูดถึงใครเผยไม่เผย
ท่าเรือ
ท่าเรือนะครับ
อยากให้เขาเล่นกัน ให้มัน ดูความสามารถหน่อยอย่าเล่นวงวงในเล่นวงนอกหน่อย
อ๋อ
แล้วก็ไป
ครับ
อย่าให้เขา อย่าให้เขาเอาบอลกระชั้นชิด
ครับผม
พอกระชั้นชิดไปเสร็จเขาจะแย่งเอา เล่นเล่นวงนอกแล้ว
อ๋อ ครับ
การยิงโกอย่าให้ อย่าไปยิงตอนเขาปิดกันต้อง
ครับ
ออก
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
ออก
โค้ชหลังกำลังแก้เกมให้ท่าเรืออยู่
ออก ออก
ครับผม
ออกไปวงซ้ายหรือขวาเนี่ยแล้วก็ก็ยิง
นี่ นี่ให้ออกซ้ายขวา
แล้วก็บอยก็ยิงแปะๆหน่อยอย่าไปยิงสูงๆมัน
อ๋อ
มันน็อกยิงเตี้ยๆเลียดๆอืมมั่นใจหน่อย
อ๋อให้ยิงเตี้ยๆหน่อยใหญ่ ครับ อ่า อยากฝากอะไรถึงถึงถึงนักเตะหน่อยไหม ถึงใครเป็นพิเศษป่ะคิดถึงใครเป็นพิเศษป่ะนักเตะ
ก็ฉันก็ชอบทุกคนน่ะ
ครับ
ฉันก็ชอบเขาทุกคนนะแต่ให้เขาเล่นให้ให้มั่นใจหน่อยอย่าเล่นเฝอย่าเล่นอะไรแค่นั้น
อ่าเออซารุตะฝากบอกมาวันนี้อย่าทำหมากหกไปใส่เขาอีกนะ <laughs> เวลาเคี้ยวหมากพยายามอยู่ห่างๆสนามหน่อยซารุตะบอกวิ่งไปโดนน้ำหมากกระจายเลย <laughs> โอเคนะครับ ขอบคุณครับโค้ช
ครับผม
แล้วเจอกันใหม่ครับผม
ครับ
โค้ชหลัง ชาญไหนก็ไม่รู้โอเคเดี๋ยว สวัสดีครับ
พี่ผู้หญิงคนเนี่ยสัมภาษณ์เรื่อง
จอเลยเหรอ